สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin กันหน่อยนะครับ ที่ดูข้อมูลเดือนนี้นั่นเนี่ยก็ดูเหมือนจะวิ่งสวนทางนะกับตัว S&P 500 นะครับ วันนี้อยากจะมาพูดถึงข้อมูลตรงนี้กันหน่อยนะว่าวิ่งสวนทางจริง ๆ หรือเปล่านะครับ หรือว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาวิ่งนะครับตามตัว S&P 500 แล้วนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะเนี่ย Bitcoin นะก็ วิ่งอยู่ที่ประมาณ 26,900 นะเกือบจะประมาณ 27,000 นะซึ่งถ้าเราดูในภาพใหญ่นั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นปีเป็นต้นมานั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะก็คือว่า Bitcoin นั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ย่อต่ำลงมานะครับแตะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับวิ่งขึ้นไปนะย่อต่ำลงมาแตะนะครับที่เส้น 20 weekly moving average นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะก็ย่อต่ำลงมานะครับ แตะที่เส้น 20 weekly moving average นะที่ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนะครับต้นเดือนสิงหาคมนะแต่ตามข้อมูลตามสถิตินะอย่างที่ผมพูดอยู่ ในช่องบ่อยๆนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าในช่วงตามสถิติแล้วเนี่ยในช่วงปีก่อน halving นั้นเนี่ย Bitcoin ก็จะย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับที่ประมาณช่วง quarter ที่3นะตอนนี้เองเนี่ย Bitcoin ก็ดูเหมือนจะวิ่งขึ้นไปนะแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะพยายามที่ทะลุตรงนี้แต่ยังไม่สามารถที่ทะลุได้นะครับดังนั้นก็ต้องมาดูกันว่า Bitcoin เนี่ยจะแตะตรงนี้นะครับแล้วก็จะย่อต่ำลงมาหรือเปล่านะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะของปี 2023 นี้นะครับซึ่งแต่ว่าข้อมูลตามสถิตินั้นเนี่ย ในช่วงปีก่อนการ halving นั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin เองเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นนะครับ ในครึ่งปีแรกนะแล้วหลังจากนั้นก็จะย่อตัวต่ำลงมานะครับในครึ่งปีหลังนะครับแต่ว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูใน time frame ที่เป็น daily นั้นเนี่ย Bitcoin ก็ ทำตัว Death Cross อยู่นะครับแล้วก็ พยายามที่จะ วิ่งขึ้นไปนะครับทะลุนะที่เส้น 50 weekly moving average นะครับก็สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้นะในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมานะครับทำราคาขึ้นไปได้ถึงประมาณ 27,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเทียบข้อมูลนะว่าในอดีตที่ผ่านมาเคยมีไหมนะครับที่ Bitcoin เกิด Death Cross เกิดขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งนะทะลุขึ้นไปกลายเป็น bull run ไปได้เลยนะจริงๆในอดีตที่ผ่านมาเคยมีนะครับในช่วงปียกตัวอย่างอย่างเช่นช่วงปี 2000 ประมาณช่วงเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับถ้าเกิดเรากลับไปดูนะ ช่วงเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับช่วงนี้นะเกิด Death Cross เกิดขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะเป็น bull run เลยนะแต่ว่าเราจะสังเกตเห็นนะว่าก่อนนะที่จะวิ่งขึ้นไปเป็น bull run แบบนี้นั้นเนี่ยในช่วงที่เกิด Death Cross นั้นเนี่ย ก่อนหน้านั้นนะครับ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะย่อตัวต่ำลงมาประมาณ 62% เลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะแล้วก็มีแรงส่งหนึ่งนะครับที่มาจากการทำ QE นะครับของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับแล้วก็ทางหลายๆประเทศนะก็ทำ QE นะหลังจากที่เกิด เหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2020 นะครับที่เกิด Death Cross แล้วก็ Bitcoin ก็ทำ bull run เลยนะวิ่งขึ้นไปเลยนะแล้วก็เคยเกิดขึ้นนะอีกช่วงหนึ่งนะครับในช่วงประมาณ ปี 2000 ประมาณช่วงปี 2015 นะครับเกิด Death Cross ขึ้นนะ ช่วงนี้นะครับเกิด Death Cross เกิดขึ้นนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเกิด Death Cross ขึ้นนั้นเนี่ย Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะเป็น bull run เลยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยก่อนที่ Bitcoin จะเกิด Death Cross ขึ้นนั้นเนี่ยมันย่อตัวต่ำลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะเกือบประมาณ 50% เลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะเกิด Death Cross เกิดขึ้นแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ยังมีการทำ QE อยู่ด้วยนะครับในช่วงปี 2015 นะครับแต่ตอนนี้นั้นเนี่ยถ้าเทียบนะใน 2 ครั้งที่ผ่านมาในปี 2015 กับปี 2019 กับปี 2020 ที่เกิด Death Cross แล้วก็ Bitcoin ก็วิ่งกลับขึ้นไปนั้นเนี่ย ซึ่งมีการย่อตัวประมาณ 50-60% นะมีการย่อตัวค่อนข้างแรงเลยนะแต่ว่าครั้งนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเราวัดดูนะ Bitcoin ย่อตัว จากจุดสูงสุดในปีนี้ลงมาถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยประมาณแค่ 20% เองนะดังนั้นการย่อตัวตรงนี้ไม่ได้รุนแรงนะเท่ากับที่เราเคยเห็นในช่วงปี 2020 กับปี 2015 นะบวกกับสถานการณ์ตอนนี้นะเนี่ย ก็ไม่ได้มี QE นะเกิดขึ้นนะเหมือนในช่วงปี 2019 และก็ปี 2015 ด้วยนะครับซึ่งส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็คิดว่า อาจจะไม่เหมือนนะครับกับปี 2010 กับปี 2020 แล้วก็ปี 2015 ก็ได้นะครับที่เราเห็นว่าเกิด Death Cross แล้วนั้นเนี่ยก็เกิดการวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ Bitcoin นั้นเนี่ยก็ ยังไม่สามารถที่ทะลุนะครับเส้น 20 weekly moving average ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการวิ่งขึ้นไปอยู่ตอนนี้นะครับระหว่างที่เกิด Death Cross นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเลยนะว่าก็จะเป็นการวิ่งขึ้นไปที่ทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงเรื่อยๆตามเส้น trend line สีเหลืองที่ผม ขีดอยู่ตรงนี้นะจะสังเกตเห็นนะว่ายังไม่สามารถที่จะทะลุนะเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะครับตัว Bitcoin นะใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับใน time frame ที่เป็น หนึ่งแท่งเทียนเท่ากับ1เดือนนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่า ตัว Bitcoin เองนะก็ทำแท่งสีเขียวนะขึ้นมานะในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับซึ่งก็ถือว่าทำลายสถิตินะครับในเดือนกันยายนในช่วงปีที่เป็นปีก่อนการ halving นะครับที่ ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยสังเกตเห็นว่าเดือนกรกฎาคมนั้นเนี่ยจะเป็นเดือนที่ ย่อตัวต่ำที่สุดนะครับเรียกว่ามีแท่งสีเขียวเกิดขึ้นนะคิดว่านะครับวันนี้วันที่30แล้วนะคิดว่า ก็น่าจะจบนะสิ้นเดือนกันยายนนะที่ติดบวกนะครับ ใน time frame ที่เป็น1เดือนนะแล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบนะข้อมูล นะครับกับตัว S&P 500 นะครับในช่วง ตัวที่เป็นTime frame monthly นั้นเนี่ยtime frame 1เดือนนั้นเนี่ยสังเกตว่าในช่วงเดือน กันยายนนี้นะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยตัว S&P 500 ย่อตัวต่ำลงมาประมาณเกือบ 5% นะ แต่ Bitcoin เนี่ยก็วิ่งสวนทางนะครับในเดือนนี้นะขึ้นมาประมาณ 4% นะครับดังนั้นตรงนี้จะเป็นการกลับตัวนะครับที่ Bitcoin จะวิ่งสวนทางกับ S&P 500 หรือเปล่านะครับจริงส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นนะแต่สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยก็ Bitcoin ก็กลับมานะครับวิ่งนะครับ ไปในทิศทางเดียวกับตัว S&P 500 อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาข้อมูลตรงนี้มาให้ดูนะครับลองดูข้อมูลตรงนี้นะเป็นข้อมูลตัว Index S&P 500 นะครับหารด้วยราคา Bitcoin ต่อ USD นะครับก็จะสังเกตเห็นนะกราฟนี้นะเนี่ยถ้าเกิดเห็นมันวิ่งขึ้นนะครับหมายความว่า S&P 500 เนี่ยทำผลงานนะได้ดีนะครับกว่าตัว Bitcoin แต่ถ้าเกิดย่อตัวต่ำลงเนี่ยหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่ Bitcoin เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าตัว S&P 500 นะครับตอนนี้เองนะเนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่า ก็เรียกว่าตั้งแต่ช่วงเดือน September นะครับเดือนกันยายนเป็นต้นมานั้นเนี่ย S&P 500 ไอตัว Bitcoin ก็ทำผลงานได้ดีนะครับกว่าตัว S&P 500 นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องจับตาดูก็คือว่าตอนนี้มันแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average ตรงนี้เลยนะเรียกว่าแตะที่แนวรับตรงนี้เลยนะดังนั้น ก็ต้องมาดูกันนะว่ามันจะสามารถที่จะ ย่อตัวต่ำลงมาอีกหรือเปล่าถ้าย่อตัวต่ำลงมาอีกนะเนี่ยทะลุเส้นสีขาวตรงนี้หมายความว่า Bitcoin เรียกว่าทำผลงานได้ดีนะกว่าตัว S&P 500 แต่ว่าถ้าแตะแล้วกลับวิ่งขึ้นไปเนี่ยหมายความว่าตัว S&P 500 นั่นเนี่ยก็เรียกว่ายังทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะถึงแม้จะย่อตัว ต่ำลงมาแต่ย่อตัวด้วยอัตราเร่งที่ต่ำกว่าตัว Bitcoin นะครับจะเป็นเหมือนช่วงนี้หรือเปล่านะในช่วงเดือนตุลาคมปี 2022 นะครับที่ ในตั้งแต่สิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ยตัว Bitcoin ก็ทำผลงานได้ดีนะกว่าตัว S&P 500 นะแต่สุดท้ายนะก็ ติดที่แนวรับนะตรงที่เส้น 20 weekly moving average ตรงนี้นะก่อนที่ตัว S&P 500 จะวิ่งกลับขึ้นไปนะเคยเห็นหลายครั้งนะแบบนี้นะก็คือช่วงนี้นะประมาณช่วงตุลาคมปี 2022 นะแล้วก็ช่วงนี้ก็คือกลางปีนะ2022 นะ ดังนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะที่ ต้องรอดูนะว่า Bitcoin เนี่ยจะแยกทางการวิ่งนั้นเนี่ยสวนทางนะครับกับตัว S&P 500 ไปได้ตลอดหรือเปล่านะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าตัว S&P 500 ก็ยังเป็นตัวที่ บ่งบอกนะครับถึงตัวทาง Macro Economic เหมือนกันนะครับแล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่ผมคิดส่วนตัวก็คิดว่าตัว Bitcoin ก็น่าจะยังวิ่งนะครับไปในทิศทางเดียวกับตัว S&P 500 ด้วยเหมือนกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะใน ตัว S&P 500 เนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะครับ ในช่วงที่เป็น 1 ปีก่อนการเลือกตั้งหรือว่า 1 ปีก่อนการ halving เนี่ย S&P 500 เนี่ยก็จะทำนะครับ อย่างปี 2015 ที่เคยเกิดขึ้นนะทำตัว เรียกว่าเป็น lower low เลยทีเดียวนะครับทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลงนะครับซึ่งก็ทำให้ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาด้วยนะแล้วก็ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2018 นะครับแล้วก็อีกทีหนึ่งคือเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับทำ lower low นะครับลงมาเหมือนกันนะ ช่วงนั้นก็ทำให้ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะครับตอนนี้เองก็เหมือนกันนะครับตัว S&P 500 เนี่ยทำจุดต่ำสุดนะในช่วงปลายปีนะครับ 22 นะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาดูกันว่า จะเป็นออกมาเป็น scenario แบบไหนนะ จะเป็น lower low แบบนี้เหมือนที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงปี 2015 แล้วก็ปี 2019 หรือเปล่านะสำหรับตัว S&P 500 หรือว่าจะเป็น double bottom นะครับหรือว่าจะเป็น higher low นะครับก็เป็นไปได้นะ แต่สิ่งหนึ่งนะที่อยากจะลองเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูก็คือตัว S&P 500 นะครับเทียบนะกับตัวเส้นสีส้มก็คือตัว liquidity นะครับหรือว่าสภาพคล่องนะครับตัว balance sheet นะของธนาคารต่างๆนะครับ อันนี้เป็นผมรวมธนาคารสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ยุโรปอังกฤษญี่ปุ่น แล้วก็จีนด้วยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่า ทุกครั้งนะที่เราเห็นนะครับตัว S&P 500 เนี่ยวิ่งสวนทางนะครับกับ ตัว liquidity หรือว่าสภาพคล่องนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็จะวิ่งกลับลงมานะครับ ก็จะวิ่งกลับลงมานะถ้าเกิดเทียบกราฟ pattern แบบนี้ก็เรียกว่าวิ่งกลับลงมาที่จุด ตัดตรงนี้เลยนะจุดวิ่งกลับลงมาหาเส้นสีส้มตรงนี้นะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ อย่างนี้อย่างตัวนี้นะเกิดขึ้นในช่วงปี 2018 นะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะก็คือ ตรงนี้นะเราเห็นว่า S&P 500 วิ่งขึ้นนะแต่สภาพคล่องไม่ได้ เพิ่มขึ้นเลยนะ เรียกว่าย่อตัวต่ำลงมานิดหน่อยด้วยนะ แต่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราเห็น S&P 500 เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับแตะนะที่เส้นสีส้มนะครับตอนนี้เองก็เหมือนกันนะครับเราเห็นนะว่า ตั้งแต่ช่วงต้นปีเป็นต้นมาเนี่ย S&P 500 ไอตัวสภาพคล่องเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับ S&P 500 วิ่งขึ้นไปนะ ต้องมาดูกันนะว่า ไอตัวที่เห็นย่ออยู่ตอนนี้สำหรับตัว S&P 500 นั้นเนี่ยจะ ย่อตัวต่ำลงมานะแตะนะครับที่จุดนี้หรือเปล่านะที่ จุดเดียวกับเส้นสีส้มตรงนี้หรือเปล่านะครับ นั่นก็คือข้อมูลในอดีตนะครับที่แสดงให้เราเห็นนะว่าตัว S&P 500 นั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นลงนะครับตามสภาพคล่องไม่ใช่แค่ตัว S&P 500 นะตัว Bitcoin เองก็เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะตัว altcoin นะตัว altcoin เนี่ยเรียกว่า วิ่งขึ้นลงนะครับตาม สภาพคล่องอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะ ตอนนี้เองถึงแม้ว่าโปรเจกต์ไหนนั้นเนี่ยจะ มี use case การใช้งานจริงดีแค่ไหนเองก็ตามเนี่ยถ้าสภาพคล่อง ไม่มีนั้นเนี่ยเรียกว่าก็ไม่สามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้ใน macro trend นะครับอันนี้ผมลองเปรียบเทียบให้ดูนะตัว total market cap นะของตัว altcoin นะครับเทียบกับสภาพคล่องเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่า มันวิ่งขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะสภาพคล่องหายนะครับ ตัว altcoin ก็ย่อตัวต่ำลงมานะถ้ามีสภาพคล่องขึ้นมาเยอะเนี่ยตัว altcoin ก็ วิ่งขึ้นมาเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่อง ก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ